เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CBR 150R ABS ปี 2022 นะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะฮะ ชุดสีเป็นสีเดิมนะครับ เป็นดำด้านคาดแดงสวยๆ แบบนี้เลย เครื่องยนต์เดิมนะ 150 cc นะ จากโรงงานเลยนะครับผม ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะฮะ รถสวยมากๆเลยนะครับ พร้อมขับขี่ใช้งานเลย ไฟหน้า LED นะครับ ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้า โช้คอัพ side down สีทองตัดกับสีรถสุดๆเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม โซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลย คันนี้ได้เป็นท้ายเดิมนะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผม คันนี้เลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะฮะ เลขไมล์อยู่เพียง 12,000 โลเท่านั้นครับ น้อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ 58,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผม สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ยอดผ่อนยอดดาวน์นะจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย